พาทัวร์แคมปัส TAFE New South Wales Ultimo ตึก Marcus Building สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Stella Australia จะพาทุกคนมาทัวร์แคมปัส TAFE New South Wales ใจกลางเมืองซิดนีย์ที่หลายคนถามถึงกันบ่อยมาก นั่นก็คือ TAFE New South Wales Ultimo Campus โดยเฉพาะที่ตึก Marcus ค่ะ ก่อนอื่นขอเล่า location ก่อนเลยที่นี่ถือว่าเป็นหนึ่งในแคมปัสที่ทำเลดีที่สุดในซิดนีย์เพราะอยู่ใกล้ Central Station Chinatown และ Sydney CBD เดินทางมาสะดวกมากไม่ว่าจะด้วยรถไฟรถบัส หรือว่าเดินเหมาะกับนักเรียนต่างชาติสุดๆ ที่ Ultimo Campus เป็นแคมปัสขนาดใหญ่ และ Marcus Building เป็นหนึ่งในอาคารหลักที่รวมคอร์สยอดนิยมหลายสายไว้ในที่เดียว ทั้งสายอาชีพ สายเทคนิคและสายบริการ สิ่งที่หลายคนชอบมากเกี่ยวกับ TAFE New South Wales ก็คือการเรียนที่เน้น practical หรือการลงมือทำจริง ไม่ใช่แค่เรียนทฤษฎี แต่ได้ฝึกในห้องเรียนที่จำลองสภาพแวดล้อมการทำงานจริง ซึ่งตรงนี้ช่วยให้นักเรียนพร้อมทำงานได้จริงหลังเรียนจบ มาดูสายเรียนยอดฮิตกันบ้างค่ะ สายแรกที่ได้รับความนิยมสูงมากคือ สายก่อสร้างและช่างเทคนิค เช่น Construction Carpentry Building and Construction ห้องเรียนจะเป็นทั้งเวิร์กช็อปและพื้นที่ฝึกจริง อุปกรณ์ครบ ได้ใช้ของจริงเหมาะกับคนที่อยากทำงานสายช่างในออสเตรเลีย ต่อมาคือสายเสริมสวยแล้วก็ความงาม ไม่ว่าจะเป็น hairdressing beauty therapy หรือว่า barbering โดยที่นี่มีห้องซาลอนจำลองให้นักเรียนได้ฝึกตัดผมทำผมทำทรีทเมนต์กับลูกค้าจริง เป็นจุดเด่นมากของ TAFE เลย เพราะได้ทั้งประสบการณ์และ portfolio ไปพร้อมกัน นอกจากนี้ยังมีสายแฟชั่นธุรกิจการตลาดและ hospitality เหมาะกับคนที่อยากทำงานในโรงแรม ร้านอาหาร หรือสายบริการ หลักสูตรออกแบบมาให้สอดคล้องกับตลาดแรงงานในออสเตรเลีย เรียนจบแล้วสามารถต่อยอดหางานได้จริง บรรยากาศแคมปัส Ultimo จะเป็น feel คลาสเรียนจำลองแบบนี้เลย มีทั้งนักเรียนออสซี่และนักเรียนต่างชาติหลายประเทศทำให้ได้ฝึกภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันและสร้าง connection ใหม่ๆ อีกหนึ่งข้อดีของ TAFE New South Wales คือเป็นสถาบันของรัฐบาล ค่าเรียนคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคุณภาพการสอน และยังเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับคนที่อยากวางแผนระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นการต่อวีซ่าทำงานหรือปูทางสู่ PR สำหรับใครที่กำลังมองหาการเรียนที่ได้ทั้งทักษะจริง ประสบการณ์จริง และโอกาสทำงานในออสเตรเลีย ที่ TAFE New South Wales Ultimo Campus ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยค่ะ ใครสนใจอยากเรียนที่ TAFE New South Wales หรืออยากรู้ว่าคอร์สไหนเหมาะกับตัวเอง ค่าเรียนประมาณเท่าไหร่ หรือวางแผนวีซ่ายังไงดี สามารถทักมาปรึกษา Stellar Australia ได้เลย เราจะช่วยดูแลตั้งแต่เลือกคอร์ส สมัครเรียนไปจนถึงเรื่องวีซ่าดูแลครบจบในที่เดียว ฝากกดไลค์ กดแชร์และติดตามเพื่อไม่พลาดข้อมูลเรียนต่อออสเตรเลียดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ